สวัสดีค่ะ อยากเปิด Kachua's Secret นะคะ เติมมาแล้ว จะมาซื้อวินตี้ แต่ขอลองสักทีจะได้ไหม ไอ้กล่องนี้ เราจะซื้ออันนี้นะคะเผื่อหวดของนะได้ Mental Potion 25 ขวด นี่เนี่ยมี Kachua's Secret Key อยู่ทั้งหมด 11 อัน หนึ่ง เดี๋ยวที่เหลือไว้ซื้อของต้องใช้ ดูซิมันจะเป็นยังไงคลิกอะไรวะมันมากเกิน ได้มาแล้วนะคะได้ HD ก็คือบวก7ขึ้นไป ให้เราทำการดับเบิลคลิกโอ้ยออกเป็นกล่องยังไงต่อคุยนะคะลองเหมือนหนึ่งอัน Person Bottle Box กั้นหายใจ เริ่มยังเริ่ม Poison Bottle Box จะให้กะให้เล่นแอดให้เล่นอาเชมิกรัว ขอบคุณค่ะแล้วโคตรไวเลยอ่ะ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย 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 โอ้โห โคตรเกลือ อย่าริอาจรอง